ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2024 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล แมนยูยื่น 17 ล้านปอนด์ล่อใจเซบีย่าปล่อยยูเซฟ เอนเนซิรี สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ยื่นข้อเสนอให้กับเซบีย่าทีมดังจากศึกลาลิกาสเปนเกี่ยวกับการคว้าตัวยูเซฟ เอนเนซิรีกองหน้าทีมชาติโมร็อกโกมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 17 ล้านปอนด์นะครับรายงานข่าวแจ้งว่าดาวยิงโมร็อกโกรายนี้ได้รับไฟเขียวจากทางเซบีย่าในการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้โดยหัวหอกวัย 27 ปีเคยตกเป็นข่าวกับแมนยูมาแล้วในปี 2021 สมัยที่คริสเตียโน โรนัลโดและเอดิสัน คาวานี่ยังค้าแข้งอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยเขาทำไปทั้งสิ้น 20 ประตูในทุกรายการจากการลงเล่นให้กับเซบีย่าในฤดูกาลที่ผ่านมาสเปอร์ยอมลดราคามิลานพร้อมจ่าย 20 ล้านยูโรคว้าเอเมสันรอยัล กาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อดังของเมืองมักกะโรนีรายงานข่าวว่าปีศาจแดงดำเอซีมิลานพร้อมจ่ายเงิน 20 ล้านยูโรตามที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการเพื่อเป็นค่าตัวของเอเมสันรอยัลแบ็คขวาชาวแซมบ้านะครับตอนแรกมีกระแสข่าวว่าไก่เดือยทองต้องการขายนักเตะบราซิเลียนออกไปจากทีมหากได้ข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 30 ล้านยูโรอย่างไรก็ดีหลังจากการเจรจามานานหลายสัปดาห์ดูเหมือนว่าทางรอสโซเนรีสามารถเป่าหูให้ทีมดังจากลอนดอนยอมลดค่าตัวของเอเมสันรอยัลลงมาได้โดยรายงานข่าวระบุว่าสเปอร์เปิดกว้างสำหรับการขายเอเมสันรอยัลออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้ข้อเสนอ 20 ล้านยูโรซึ่งทาง AC มิลานก็พร้อมจ่ายจำนวนเงินดังกล่าวด้วยทางนี้แบ็คขวาจากแดนกาแฟมีสัญญากับสเปอร์ไปจนถึงปี 2026 ซึ่งหมายความว่าเขากำลังจะเข้าสู่ 2 ปีสุดท้ายของสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ กลับพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเล็งคว้าตัวมาคัส เอ็ดเวิร์ดเสริมทัพ มีรายงานข่าวระบุว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมรองแชมป์จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล็งคว้าตัวมาคัส เอ็ดเวิร์ดนักเตะของสปอร์ติ้งลิสบอนทีมดังจากลีกโปรตุเกสมาเสริมเกมรุกเหลี่ยมเส้นให้กับทัพปืนใหญ่นะครับมาคัส เอ็ดเวิร์ดย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปร่วมทัพสปอร์ติ้งลิสบอนในปี 2019 เพื่อต้องการพัฒนาฝีเท้าของเขาขึ้นมาล่าสุดโอโจโก้สื่อดังของโปรตุเกสรายงานข่าวว่าในตอนนี้มาคัส เอ็ดเวิร์ดต้องการย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งโดยเขาเชื่อว่ามีประสบการณ์การค้าแข้งมากพอแล้วที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จในลีกสูงสุดของอังกฤษได้ ส่วนอาร์เซนอลเองทีมที่กำลังมองหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมแกร่งให้กับทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ ซึ่งจากรายงานระบุว่าดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้กำลังอยู่ในความสนใจของทัพปืนใหญ่ ปัจจุบันอาร์เซนอลกำลังเดินหน้าทาบทามนักเตะหลายราย และพวกเขาก็แสดงความสนใจนักเตะบางรายของสปอร์ติ้งลิสบอน อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่ามาคัส เอ็ดเวิร์สเป็นเป้าหมายการเสริมทัพลำดับต้นๆของยอดทีมแห่งถิ่นเอมิเรตสเตเดียมหรือไม่ อีกทั้งยังไม่ชัดเจนด้วยว่าทีมปืนใหญ่จะตัดสินใจซื้อเขามาร่วมทีมหรือเปล่า เป้าหมายอันดับหนึ่งแมนยูเล็งซิลโจชัวซิกเซ่กองหน้าของโบโลญญาสกายสปอร์ตตีแผ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเป้าจะดึงตัวโจชัวซิกเซ่ศูนย์หน้าของทีมโบโลญญามาเสริมทัพเป็นรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะต้องแย่งตัวดาวเตะชาวดัชกับอีกหลายทีม ซึ่งกระหายจะสัญญากับเขาเช่นเดียวกัน สื่อกีฬาชื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานข่าวว่าปีศาจแดงวางตัวซิกเซ่เป็นเป้าหมายตัวท็อปของสโมสร ในการเสริมขุมกำลังในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังรู้ว่าดาวเตะวัย 23 ปี มีค่าฉีกสัญญาที่สามารถย้ายสโมสรได้สกายสปอร์ตเผยว่าโบโลญญาตั้งค่าฉีกสัญญาของซิกเซ่เอาไว้ที่ 34 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,598 ล้านบาท ซึ่งถือเป็นจำนวนเงินที่ไม่สูงเกินไป และส่งผลให้หลายทีมหวังฉุดเขาไปร่วมทัพ ทั้งไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลปีศาจแดงดำเอซีมิลาน และเจ้ามาลายูเวนตุส นอกเหนือจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมปืนใหญ่ ถือเป็นคู่แข่งสำคัญของปีศาจแดง เนื่องจากมีการระบุว่าสโมสรแห่งกรุงลอนดอนตัดใจจาก 2 เป้าหมายก่อนหน้านี้ ทั้งอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าของนิวคาสเซิลและไอแวนโทนี่ศูนย์หน้าของเบรนท์ฟอร์ด เนื่องจากทั้งคู่มีค่าตัวแพงกว่าซิกเซ่หลายเท่า ทางนี้ซิกเซ่เริ่มเล่นฟุตบอลระดับอาชีพให้กับบาเยิร์นมิวนิกหลังก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของเสือใต้ และถูกปล่อยให้กับปาม่าและอันเดอร์เลชยืมตัวไปใช้งานก่อนย้ายสู่โบโลญญาในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 นะครับสำหรับซีซั่นแรกกับทีมลูกหนังเมืองมักกะโรนีซิกเซ่ยิงได้แค่ 2 ประตูในเกมลีก 19 นัด แต่ซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปเขาระเบิดฟอร์มตะบันตะข่ายไป 11 ลูก จากการลงเล่น 34 เกม พาทีมจบอันดับ 5 ของตารางคะแนน และได้ลงเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม